ลิลลี่ที่กำลังไล่จับไขมันส่วนเกินที่ร่างกายคุณไม่ต้องการ นอกจากนั้นยังช่วยแก้ปัญหาการท้องผูกเป็นยาระบายอ่อนๆทำให้ถ่ายง่ายเฮ้ยไม่ใช่ถ่ายอย่างนั้น เพียงก่อนนอนวันละ2แคปซูลแล้วดื่มน้ำตามมากๆ
อยากกำจัดไขมันส่วนเกินของคุณให้หมดไป ใช้สมุนไพรลิลลี่สิคะ ลิลลี่ ตัวช่วยที่ดี
ก็เธอจึงสวยสวยใจและเธอจึงหวานหวานหวานจนเธอจึงงามหัวใจสวยจริง มีแฟนแล้วหรือยัง
มีลูกแล้วค่ะ
แหมก็สวยซะจนใครเห็นเป็นต้องแซวแบบเนี้ย เป็นใครก็ดูไม่ออกว่ามีลูกแล้ว แต่ถึงจะเป็นคุณแม่ก็เป็นคุณแม่ยังสาวเราได้ตัวช่วยดีอย่างยาสมุนไพรฟลอราพลัสชนิดน้ำที่ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ตึงกระชับบรรเทาอาการเจ็บปีกมดลูก ช่วยวัยสาวกลับคืนมา
ก็ราบรับชนิดน้ำหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
โดยห้างขายยาเทพประทานพร
มัตสุรีเซรั่มเข้มข้นสูตรพิเศษ ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง มัตสุรีเนื้อใสบางเบา ซึมซาบสู่ผิวได้เร็ว ใช้เป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอน ผิวหน้ากระชับ ดูขาวกระจ่างใสขึ้น เนียนนุ่มชุ่มชื่น ช่วยให้แลดูอ่อนกว่าวัย เริ่มบำรุงผิวให้สวยก่อนสายเกินไป มัตสุรีไม่มีคำขึ้นต้นและต่อท้าย มัตสุรีผลิตภัณฑ์คุณภาพดีที่ผู้ใช้
คุณครับ รักผมไหมครับ ถ้าคุณรักผม คุณจะชอบ บีสวอนแชมพู Black Hair Magic มหัศจรรย์แห่งแชมพู เปลี่ยนสีผม ดูแลเส้นผมแบบครบถ้วนกระบวนการ ตั้งแต่เส้นผมจนถึงหนังศีรษะหรือผมที่หงอกขาวของคุณ กลับมาดำขลับเหมือนเดิม เห็นผลภายในครั้งแรก เพียงสระทิ้งไว้10 นาที ธรรมชาติล้วนๆ ไร้สารเคมีนำเข้าจากประเทศอเมริกา หนึ่งเดียวที่ดูแลเส้นผมคุณได้ครบ ไม่ต้องโกรก ไม่ต้องย้อม ไม่ต้องเสียหนังศีรษะให้กับสารเคมี